สวัสดีพ่อค้าและแม่ค้ามือใหม่ด้วยนะคะ และในวันนี้เราก็มาอยู่กันที่ One Shop ทาง One Shop ขอนำเสนอซุ้มตัวนี้เลยค่ะ เป็นซุ้มที่ดีไซน์สวยและแข็งแรงมาก ตัวซุ้มของเราทำมาจากแผ่นเมทัลชีตและนอกจากนั้นตัวหน้าต่างของเรายังเปิดออกได้ 3 ด้าน ตัวหน้าต่างจะเป็นหน้าต่างบานพับ และจะมีเหล็กค้ำให้ ตัวโครงเหล็กของเราก็ยังพ่นสีขาวให้กับลูกค้าอีกด้วย ตัวบาร์ไม้ของเราเป็นบาร์ไม้ต่างระดับและที่สำคัญเราได้พ่นเคลือบให้กันได้หมดไม่ว่าทั้งฝนและแดด และยังไม่หมดเพียงเท่านั้นภายในซุ้มเรายังมีชั้นวางของให้2ชั้น และซิงค์ล้างของให้อีกหนึ่งหลุมบอกได้เลยว่าสะดวกมาก และดวงไฟของเราเป็นดวงไฟ LED สี warm ฝังฝ้าให้ เรื่องระบบไฟเราก็ทำมาให้อย่างดี และตัวประตูก็อยู่ทางด้านหลัง หากใครกำลังกังวลว่าร้อนไหมนี่ค่ะ เราติดฉนวนกันความร้อนให้กับซุ้มตัวนี้ด้วย เรามีรูปให้ด้วยปึ้งแล้วก็นี่ค่ะปึ้งแล้วก็นี่อีกเลยปึ้งและหากท่านใดสนใจซุ้มที่มีคุณภาพดีและราคาถูกต้องที่นี่ค่ะ ถูกและดีที่ One Shop